คุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องเฝ้าระวังจับตาครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะไฟป่าที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานพออากาศร้อนด้วยนะฮะแล้วก็เข้าสู่กำลังจะเข้ามีนาคมแล้วก็จะเป็นฤดูการเผาอย่างเต็มตัวเนี่ยนะครับล่าสุดครับน่าจะเป็นรอบแรกแล้วฮะของฤดูกาลนี้ที่มีไฟป่าเกิดขึ้นที่ดอยสุเทพปุยใกล้ๆกับตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับไฟป่าลุกไหม้บริเวณเชิงเขาดอยสุเทพ ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยครับด้านหลังของหมู่บ้านป่าแหว่งและบ้านพักสวัสดิการทหารบกนะฮะอำเภอแม่ริมเชียงใหม่ ไฟป่าเนี่ยทำให้มีกลุ่มควันขนาดใหญ่ลอยคละคลุ้งในท้องฟ้าเยอะเลยนะครับจากการสอบถามประชาชนที่อยู่แถวนั้นครับบอกว่าเริ่มเห็นควันไฟมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าปริมาณกลุ่มควันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนมองเห็นได้ชัดในระยะไกลเบื้องต้นเนี่ยนะฮะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็รับผิดชอบพื้นที่ดอยสุเทพส่วนหน้านะครับก็เลยนำกำลังพลกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่เจ็ดร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าภูพิงและอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยเร่งเข้าไปช่วยกันดับไฟตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนเช้าที่ผ่านมานะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการคุมไฟป่าให้ได้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดด้วยเพราะว่าจุดเนี่ยครับอยู่ใกล้กับตัวเมืองเชียงใหม่เลยครับ พอเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่นะครับพบว่าไฟเนี่ยลามไหม้จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับลมก็ค่อนข้างแรงด้วยก็เลยทำให้ยากต่อการดับไฟแล้วก็ลุกลามไปอย่างรวดเร็วครับถ้าดูภาพรวมครับท่านผู้ชมฮะของที่เชียงใหม่จุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตเนี่ยนะครับเช้าวันนี้ดาวเทียมตรวจพบคือจริงๆก็ยังไม่เยอะนะครับ มีทั้งหมดยี่สิบสามจุดพบมากเนี่ยทางตอนใต้ของจังหวัดครับโดยเฉพาะอำเภอฮอดตรงนี้มีถึงสิบหกจุดนะครับรองลงมาคือสันป่าตองสามจุดดอยเต่าแม่วางจอมทองอมก๋อยอีกอำเภอละหนึ่งจุดครับ